สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะมื้อนี้อันสิพามาเบิ่งว่าอันเฮ็ดหยังเนาะค่ะ <laughs> มาเบิ่งว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขากินอิหยังเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินอิหยังที่เฮาเฮาอ่าบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะบ่เราเคยกินบ้านเฮามันก็มีแล้วล่ะเนาะค่ะร้านอาหารเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะอันชีสย่างเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันเฮ็ดชีสย่าง หรือว่าเขาเอิ้นว่า raclette เนาะค่ะนี่หน้าตาสิเป็นจั่งซี้ค่ะหน้าตาสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็รสอ่ารส spicy เนาะค่ะเนาะรสเผ็ดเนี่ยจั่งซี้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะอันสิพามาเบิ่งว่าอันเตรียมอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะนี่แนมเห็นบ่ค่ะก็สิเป็นชีสเนาะค่ะชีสไว้สำหรับย่างเนาะค่ะเนาะก็โทษนะคะแนมบ่เห็นเนาะเดี๋ยวอันสิปรับให้ไหมเนี่ยชีสไว้สำหรับย่าง อันนี้ก็เป็นหอมเนาะค่ะเครื่องเคียงเนาะค่ะแต่ว่าอันสิบอกให้ฟังเนาะค่ะอันกินบ่เป็นนำเขา <laughs> เคยลองหลายเทื่อแล้วกินบ่เป็น อันนี้คือของอันซอสชีสเนาะค่ะไส้กรอกไปย่างนำเขา <laughs> อันนี้เครื่องเคียงก็สิมีอันนี้เนาะค่ะมันมันฝรั่งต้มก็ต้มอยู่กับสิสุกแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันว่าเขากินจั่งใดเนาะค่ะเนาะชีสย่างเนาะค่ะ <laughs> raclette เนาะค่ะเขาเอิ้นเนาะนี่ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเตรียมเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้คือซอสชีสซอสชีสเบคอนเนาะค่ะอันนี้ก็สิเป็นเตาย่าง raclette เนาะค่ะเนาะข้างล่างเขาก็สามารถอันเนี่ยเป็นชีสเป็นอย่างได้อันใส่เมืองนี่มันบอคือแบบนี้มันบอค่ะเนาะเขาก็สิเอาชีสใส่ข้างบนเนาะค่ะแล้วก็เอาลงย่างเนาะค่ะพอย่างสุกแล้วเขาก็สิเอามากินกับอันนี้แหละพวกเครื่องเคียงพวกอ่ามันฝรั่งเนาะค่ะพวกหอมพวกมันฝรั่งเนาะค่ะจะกินแบบง่ายๆเนาะค่ะมื้อนี้นี่อยู่กับลูกชายผู้ใหญ่นำกะนี่แหละอันกินบ่เป็นนำเขาอันก็สิกินอันเนี้ยย่างพวกฮอทดอกพวกซอสชีสเนาะค่ะเนาะข้างบนเนาะค่ะข้างบนก็เฮาก็สามารถย่างได้เนาะค่ะเนาะไปกันค่ะลุยกัน Music was it too loud? They can be on uh,
But it's license free.
YouTube. Oh, okay, thank you. นะอ่ามาค่ะ มากินชีสย่างกัน
Ah, yeah.
<laughs> What you want to put in, darling?
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
<laughs> What you eat tonight? Raclette.
Raclette, Swiss food,
Sweet food.
very fatty.
Then you can show how to make.
Mm.
How you make, you know.
Actually, I can uh, put that on see husband also.
What?
Handsome husband.
No, no, I'm not handsome.
Yeah, my handsome husband.
I'm, I'm also. I'm. It's what?
Sexy husband.
Info answer,
Look so sexy.
answer. Very sexy.
<laughs>
So how are you guys? Ah, yeah, I have to show you like uh, you take,
อ่า อ่า yeah
take the cheese
อ่า
and you put here.
อ่าพ่อใหญ่บอกวิธีเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
Voila. And then you just heat it up.
อื ม
That's it.
<laughs> ถ่ายมันสุกเนาะค่ะแล้วก็มากินกับอันนั้นมันฝรั่งต้มเนาะค่ะ เอาเอาซอสสิขึ้นเนี่ยก่อนนะ
Then you take potato.
ใส่ว่าสิใส่พ่อใหญ่
Here, ah, the paper is there.
You want something for drink?
Paper. Uh,
This paper.
we have actually.
Oh, I I think it's a little bit too high. Can you a little bit low? Too hot.
We have. Uh,
มาเด้อค่ะ มากินอ่ะชีสย่าง
uh, it's middle actually.
อือฮึ A little spicy.
Yeah, not so. This is mukata, mokata, eh?
หมูกระทะ with raclette.
Mukata, mukata with raclette.
<laughs> Uh, yeah, หมูกระทะ they have many things more than this one. ชีสย่างเนาะค่ะข้างบนก็สามารถย่างเนื้อย่างหยังได้เนาะค่ะเนาะ You have Coke or something?
I think for him, you want?
Yeah, I I
Oh, we have to. Here and here. There is another one.
What is it?
Mm.
<laughs> อ่าลอรี่ <laughs> Darling, can you open for me, please? Merci beaucoup.
Ist da, verstehe.
Yeah.
Ah, one over here.
<laughs> I put long side or what? I for you, Lolly. Chin chin. Oh, you don't open yet.
Chin chin.
I let chin chin.
Chin.
จริงจริง
Chin, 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 chin.
จริงเอาเนี่ย
Ja,
Ah,
hast du gesehen?
ja, hast du.
Ah, was? Very nice, huh? I think this is, I put already for you, eh? Mm. You put three or four?
You want one more? Have tea.
Ah, three you put.
Mm.
Ah.
You want one more?
Interesting.
You need two for you, two for Lolly.
Yeah, yeah, so you can change.
So <laughs>
Yeah, uh, otherwise it's too slow, you know.
too slow. Think better I have to bring husband the go you huh?
Thank you.
Okay,
Ah, yeah.
Uh, yeah, yeah, just put in. หนูพาไปเมืองหน้าตาเนาะค่ะเนาะนี่นี่
Very sticky.
อ่า look good อ่ะ <laughs>
My son is shy.
Wieso?
He never had a girlfriend. Ich, forty years old, no girlfriend.
Ich dir?
<laughs>
Darling, too hot. The one burn.
No, but I put on minimum.
You sure?
Yeah.
Oh, why it burn?
It's burnt because you not put enough fat.
Yeah, who you start to put that? Why you
No, I not put the sausage.
<laughs> Huh?
I not put the sausage.
Fat. Yeah, but you don't put the fat. You have to put everywhere. <laughs> Better I do myself.
Yeah, you can put.
<laughs>
Because with this you scratch and then it's broke.
I, I, I take bamboo.
Mm.
Und bist du gestern ins Bett?
Two o'clock. Ich bin immer noch am Schauen. Ist immer noch nicht fertig.
Two o'clock what?
Ja, zwei Staffel oder so.
Mein Gott, hey.
Darling, this one.
Never. I put already.
Mm. What's two o'clock? Ah, yeah.
He said at twelve o'clock or so, good night. I go at two o'clock out and he's still watching.
I already eleven now to sleep. I'm tired. My eye cannot open.
Now you are young. When you are old like me, seventy years old, you don't sleep a lot, you know.
Mm. Sorry.
Okay. Sind noch gut. Musst du auch so schnell, sonst verbrennt.
Es ist ja da oben, es ist ja der Berg. Deine Freundin.
Wenn? Hat man Zeit eigentlich zum Fahren? Notfalls.
Wohin?
Wollen.
Ich habe... Ja, wenn?
Ja, ist das Ding, was auch immer.
Ich habe das Interview. Und dann muss ich dich wieder abholen, oder?
Ja.
Zweieinhalb Stunden.
Zwei Jahre schon. Was in die Höhle war Park.
Hast du das kein Bus aufbauen kann? So ist jetzt mit dem Bus aufbauen kann.
Meinst du?
Oder Zug?
Ja.
Um zwei habe ich ein Interview. Oh yeah. So thank you very much.
ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ หมดเรียบร้อย หมดเรียบร้อยแล้ว It's finished, no more here.
No more. Finish.
<laughs> Bye bye.
Bye.